สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel 108 วันนี้แอดมีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 และ 40 นะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในระลอกที่ 3 นะครับ โดยทางรัฐจะมีมาตรการเยียวยาจ่ายเงินชดเชยให้ 50% ของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับการผูกบัญชีพร้อมเพย์กันก่อนนะครับ โดยทางรัฐจะโอนเงินชดเชย เงินเยียวยาประกันสังคม เริ่มโอนพร้อมเพย์ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับ พร้อมเพย์ก็คือระบบการเงินแบบ e-payment ที่ทางธนาคารเปิดให้ประชาชนและภาคธุรกิจสามารถโอนเงินได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยใช้เพียงเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปทำธุรกรรมที่ธนาคารให้เสียเวลานะครับ เราก็มาดูกลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยากันนะครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มลูกจ้างมาตรา 33 นะครับ โดยในกลุ่มที่ 1 จะได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาทนะครับ และลูกจ้างที่ตกงานระหว่างการแพร่ระบาดระลอกที่ 3 โดยรัฐจะจ่ายเงินชดเชยให้ 50% เลยนะครับ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท โดยจะเริ่มจ่ายในวันที่ 6 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ และกลุ่มที่ 2 กลุ่มนายจ้างมาตรา 33 นะครับสำหรับกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทนะครับ ต่อลูกจ้าง 1 คนจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับ โดยจะเริ่มจ่ายในวันที่ 6 สิงหาคมเช่นกันนะครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระตามมาตรา 39 และ 40 ในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ และฟรีแลนซ์โดยรัฐจะจ่ายเงินเยียวยาสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ แต่สำหรับวันที่โอนนั้นทางกระทรวงจะไปประชุมหาข้อสรุปวันโอนอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ยังไม่ทราบแน่นอน แต่เพราะตอนนี้ให้ผู้ลงทะเบียนให้ครบ เพราะมาตรานี้มีผู้ประกอบอาชีพอิสระจำนวนมากนะครับ แต่น่าจะสรุปวันจ่ายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ และยังมีอีก 3 จังหวัด ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา โดยจะสรุปวันโอนให้ในสัปดาห์หน้านะครับ หากชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe ร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ภายในช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ